นะ
แรงอะไรวะ
แรงเลย
แรงเชียอะไรก่อนทานโทษ
มันมันจะเป็นเหมือนเมื่อคืนนะดิ
<chuckles>
เฮ้ยคือมึงเอาคนเล่นโอเมนแรกๆมันมันมันลงแรงเหรอ
ไม่เป็นไร
ไปงั้นไปเลย
ไม่เป็นไร <laughs>
เฮ้ยจริงจังมะเนี่ย
กดแล้ว
ไอ้สัส ไอ้เบม
อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ย
<chuckles> ถ้ามันหาห้องเจอพอดีจะฮามากเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย มึงจะได้เห็นคนร้องอะโอเมนกรีดร้องไอ้เหี้ยเอาโอเมน smoke ไม่เป็นแถมบายโดนเพื่อนอีก
เล่นตัวอื่นกันก็ได้นี่ <chuckles> โอ้โห
มัน smoke มัน
ไม่คิดกับตัวเองเลย
smoke ได้แหละ มันรู้จุดแล้ว smoke ไหน
โอ้ แรงแม่ง <chuckles> แรงแม่ง
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
<chuckles>
วันที่ทุกคนที่เข้ามาดูในนี้ด้วยนะครับ วัดไม่ดีครับวัดไม่ดีนั่นแหละ
ยองเช้าอะแม่ง
อะไรวะ
Match found.
สัส พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
หวยบล็อกด้วย
ไอ้ป๊อกต้องเล่นอะไรรู้ไหมครับ
ลีน่า <chuckles> ไอ้เหี้ย โอ้โห
น้ำแข็งมันก็ต้อง
แป๊บหนึ่งนะ
ทำไมนะ
นี่กำลังไอ้นี่อยู่ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลน์นี้นะครับ
อ่ะเรียบร้อย
อยู่ดีๆก็ว่าด้วยเรื่องกูนั่งดู Dream Stage ไอ้เชี่ยเว็บ Dream Stage อย่างดีอ่ะ
เรียบร้อยโดนแย่งสโมกไปแล้วยา
อ๋อ สัตว์โคบควย หยอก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 เล่นนะทุกคน หยอกเล่นหยอกเล่น
ใจเย็นนะ
เราไม่รู้เล่นอะไร
เล่นดูลิสโคตรน้อย
เฮีย ดูลิสเหรอ เคยเห็น Phoenix flash โดนเพื่อนป่ะ
เอ อ <chuckles> กูกูว่ากล้องกูไม่ได้ดูกล้องละไอ้เหี้ยแฟลชไม่น่าเข้ากล้องกูเลย
เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้อะ
I got this.
กูโดนแฟลชเข้ากล้องไหมเนี่ย
ไม่ได้โดนหรอกบ้าง เฮ้ยมันแฟดมันโดนกล้องด้วยเหรอ
ได้
ได้ได้โดนหมดอ่ะ
เฮีย เฮีย อย่างเกรียน
เกลียน
แป๊บนึงนะประธานโทษนี่กำลังนั่งดูเว็บไซต์ของ Dream Stage อยู่นี่เว็บไซต์ยังสวยอ่ะ เชีย
Their healer is nothing.
ชิเรีย
I'll burn them faster than they can mend.
ถ้าฉันมีนีออนฉันก็เล่นไปแล้วล่ะ
<chuckles>
แต่ไม่ได้ซื้อใหม่
ระหว่างที่คนอื่นกำลังไอ้นี่กัน TimeCross กำลังนั่งดูไอ้นี่อยู่ กูโยนเกมหยอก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 
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็น
เฮ้ยมันโยนได้ปะ
อะยังไง
มันโยนตอนที่ยังไม่ เพย์ได้ไหม
ไม่ได้
อยากโยนใส่ Cypher ว่ะ
สวัสดีครับ
ไม่โยนใส่ไซเฟอร์ก็โยนเข้าเลสอ่ะ
สวัสดีครับ
ปวดเจเลย
อะไรนะ
<laughs> ไม่โยนใส่ไซเฟอร์ก็โยนเข้าหัวเลสอ่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลน์นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแฟดให้เอง
แม่งเอ้ย น่ากลัวที่เปิด
อีกฝั่งคิวจอย
Get him. Enemy spotted A.
โลไป โลไหม
ไม่รู้วะ มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
แล้วโลโลนะ
โลแหละ
อืม
โลโลไม่ทันแล้วเพื่อนแม่งแฟงเยอะจัด
ไม่ทันแล้วตายตายหมดแล้ว
What? Watch your eyes.
เอา
แฟงสองตัวไอ้เหี้ย เอาไซส์ไปเลยเหี้ย
เออใช้เลยปูเจอกัน
ข้างหลังเหรอ
แม่งแฟงหมดเลย
อุ้ยเหี้ย ไม่บอกว่าอยู่หลัง
กูบอกไปแล้วแฟงสองตัวกูก็ตายห่าหลังมึงอ่ะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูบอกไปแล้ว
ไม่
ไอ้เหี้ยมึงเพิ่งมาบอกเมื่อกี้กูไม่ได้ยิน
กูบอกไปแล้วไอ้เหี้ยมึงมึงให้กูพูดใหม่ใช่ไหมมึงต้องมึงต้องให้กูพูดดังๆใช่ปะ
โอ้โห
ไอ้ห่าคือมึงต้องบัฟอะไรขนาดนั้น
ไอ้สัตว์กูบอกแฟงแฟงแฟงสองตัวยัดแม่ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
กูบอกไปแฟงสองตัวแฟงสองตัวแม่งไม่ฟังคุย
กูไม่ได้ยินประโทษนะประธานโทษนะกูกูเคยบอกหลายรอบแล้วหูฟังกูไม่ดี
ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูจะบ้า
ต้องทำให้มันดี
ไม่มีตังค์
มันดี ไม่ด้วยเสียงของปีมาให้มันดีได้เลย
เฮ้ย ไม่ได้ว่า วันนี้ว่าจะเล่นชิวๆไม่ชิวแล้วตอนนี้
คำว่าชิวไม่เคยมีจริงจำไว้
มันไม่มีตั้งแต่แรกเลยเว้ย
เฮ้ยมันไม่มีตั้งแต่แรกอะ
I love this sport. Didn't we need the bomb? Oh shit, sorry, I, I meant the spike.
เป็นการวาง แถบที่เฮี้ยมากเลย
ไอ้พวกมีตังค์แต่มึงไม่ซื้อของ
แต่กูก็ลืม
ไอ้พวกหัวดอไอ้พวกหัวดอ
เขาเรียกว่าเซ
ไม่คือตามหลักแล้ว
Dropping smoke. Grenade! Satchel out.
น่าปะวะถ้ากู
เข้าซ้ายมาเลย หัวหนึ่ง
No charges left.
โอ้ยเชี่ย
ฮะมึงเดินยิงใส่กู
ไอเชอรี่ป่ะ
อืมใช่ไม่ไม่ไม่
แบ็กไซด์
Last player standing.
เซเซระวังเซ
โอ้ยเชี่ยสองตัวแถบหลังกู
โอเคโอเค
ระวังหลัง
เห็นละแถบมาละมันก็โดนแถบมาละ
เข้ามาละ
ซ้ายมีหนึ่ง
เทโจปะ
อืมเก็บออฟด้วยเช็คไปด้วย
Thirty seconds left.
อย่าวัดอย่าวัด
เลือดกูก็เลยกระติ้วนึง
เฮียมึงยังจะวัดอีกเหรอ
เฮ้ยเฮียเจ็ดพ่อมึงอะไอ้สัตว์เอ้
นี่แหละสภาพคนที่วัดเรียบร้อย
ย ว่ากูจะไปไหนอะข้างหลังกูมีเดี๋ยวกูวิ่งไปได้ไหมอะ
You know more than
ไปไม่ได้มันก็เห็นตัวกูอยู่ดีอะ
เรียบร้อย
กูไปไหนไม่ได้แล้วกูติดแงกแล้วเมื่อกี้ เออ
ดีฮะสวัสดีครับ
วัดไม่ดีครับยอกยอก
อืม
กูไปไหนได้ไหมอะเมื่อกี้แม่งเอ้ย ติดแงกเลย
เข้าไหน
ระวังเอารอ
ไอสัตว์เอารอแม่งเจ็ดเล่นละ
Reloading. Grenade!
โอ้ยระวังหัวอู้นี่กูเนี่ยระวังหัว แม่งไง
Spike down B.
เอ้าเฮียแม่ง
เต็มกระบาลกูเลย
Dropping a
เฮ้ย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 
ไอห่าแม่งเดินลากเลย
ซิงเกอร์เออเออ
โอ้ยเฮียแฟง
แฟงตัวนึงไปดรอปนะเว้ยไปดรอปอยู่ข้างหลังนะเว้ยกระสุนละห้านัดไอ้เหี้ย เปลี่ยนปืนเถอะไอ้เหี้ย
มันอยู่นู่นเหรอ
อืม
Last player
ข้างหลัง
โอ้ย
Spike down B.
เราสไปอยู่ มีระเบิดนี่
ไม่น่าเฝ้ามันน่าจะไล่เลย น่าจะล่า
Satchel out.
ข้างหน้า
Satchel out.
ขวา
I have the spike.
วางรอก่อนแผ่นลอกไปแผ่นลอก
มันจริง
ตัวโผล่ไปเนี่ย
ไม่มีหรอก
Spike planted.
หลังปะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเข้าหูซ้าย
ไม่
หลังกูว่าอะไรเฮีย
ข้างหน้าข้างหน้าไม่หลัง
หน้าเหรอ
Don't worry. The house always wins.
กูจนเลย
กูไม่จนแต่กูจนแล้ว
อย่างเงี้ย
กูไม่จนแต่กูจนแล้วไง ก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละหมายถึงว่ากูยังไม่จนแต่กูจนแล้ว
ใช่
All right, muckers. Off we go.
มันไม่ได้ปะวะ
Dropping
มานะ
Come on let's go.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอเลสอเลสอเลส
Spike down A.
อะไรเอ็ดวะเฮีย อุ้ยเชี่ย
อย่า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 ลงอย่าลง
โอ้
Tag, tripwire destroyed.
ยังปัดสโลมา อุ้ยข้างบนนี่เฮีย ยิงไม่ยิงหัวกูล้าง
อุ้ยเหี้ยแฟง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 ไอ้เหี้ยแฟงสองไอ้ห่า
เฮียแถบไม่ทำงานเพราะกูตายก่อนไอ้สัตว์เอ้ย